สบายดีพ่อแม่พี่น้องมทุคนเมื่อน้สิพาทุกคนมาเห็ดหน้าเขาซอยส่วนวิธีเฮ็ดเฮ็ดแนวใดไปหับสมกันเลยก่อนไปหับ้มอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนอื่นก็มาข้างหม้อกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปหลังจากทาจนน้ำมันหอนแล้วก็เอาอ่า กระเทียมกับหอมแดงซับลงไปผัดให้มันจนหอมเนาะหลังจากผัดกระเทียมกับหอมแดงออกเป็นสีเหลืองน้อยนึงแล้วก็เอามักเพชรน้ำนานี่นะใส่เนาะใส่ค่อยจะใส่สองบวงแกงแล้วก็อันนี้จะเป็นทั่วเนา ถั่วเนาเนี่ยคยจะใส่ประมาณสองร้อยกรัมเนาะเอาลงไปผัดจนอถั่วเนามันมีกลิ่นหอมเนาะเอาก็ใส่จองนี่นะบีบี้บีถั่วเนาให้มันอันแตกออกจากกันเนาะผัดไปจนถั่วเนามันออกกลิ่นหอมแล้วจึงอันใส่หมูบดลงไปเมื่อนี่จะใส่หมูบดอยู่หนึ่งกิโลเนาะ ่อยแนะนำเฮห,หนาขขาซอยนี่ให้ใส่ซีนสามสันเนาะเพราะว่ามันมีทั้งหนังมีทั้งมันมีทั้งซีนกนลินรวมกันแล้วมันจะมีรสชาติแซ่บเนาะแต่ว่า่อยอยู่ต่างประเทศนี่มันกะสีหาหมูสามซันที่มีหนังติดมันกันยากนะหลังจากคั่วได้ประมาณดอยหนึ่งแล้วก่อยก็จะใส่ซอสหอยนางรมลงไปประมาณสองบวงแกง แล้วก็น้ําตาลตัดรสชาติประมาณหนึ่งบวงแกงผวบากคอยโบอยากใส่แป้งนัวเนาะหลังจากนั้นก็ใส่มักเลนสม้มมกเลนน้อยลงไปพัดให้เครื่องทุกอย่างเข้ากันหลังจากนั้นอ่าค่อยก่อสีเติมน้ำลงไปประมาณหนึ่งถ้วยกลาง หลังจากนั้นเราก็จะเคี่ยวจนน้ำบกเนาะแล้วก็จนมักเลน,นะนะเปืออ่อยเมื่อคือข่อยนี่ข่อยจะบ่ปุงหลายเทือตอนนี้เนาะเพราะว่าข่อยบอกว่าทวนเนาฮะนะมันมีรสซาิเค็มซำใดฮนะให้น้ำมันบกลงจากน้อยนึงแล้วก็ซีมรสชาิแล้วจึงมาปุ่เติมเนาะอันนี้มันอยากจางน้อยนึงข่อยก็เลยใส่ขนอประมาณหนึ่งบวงแกงแล้วก็ใส่น้ำปลาประมาณสองบวงแกงเนาะ ถ้ามันไผ่คิดว่าสีกินเมดภายในมื้อเดียวฮนอ่านกระเคี่ยวซําใดซํหนึ่งก็ได้เนาะแต่ว่าถ้ามันไผ่สก็บไว้ตู้เย็ยนให้กินโดนๆนะนะต้องเคี่ยวจนกว่าน้ำม,มันสีแห้งเนาะมันจึงสก็บไว้โดนได้ลองเอาไปเฮ็ดกิน่นเบองเดอถ้ามันไผมากวิดีโอของคุยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้ในเดอร์แล้วพบกันใหม่วิดีโอหนะ้าบ๊ายบาย